เมื่อมองท้องฟ้า และหวังวันที่ดี ความทรงจำที่ผ่านมาจบลงแล้วให้ผ่านไปวันนี้เป็นวันใหม่นะ เมื่อแดดส่องลงมา แม้มีเมฆฝน จะเกิดรุ้งทอเป็นสายดับสลายความมืดมนสดใสในตา ถึงเวลาฉันเข้าใจก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและความทุกข์นั้นเบาบาง เมื่อสิ่งที่เป็น ไม่ใช่ดังที่เห็น สุขและทุกข์ไม่ใช่ฝันและความจริงไม่แปรผันสิ่งนั้นคือคำตอบ เจ็บมาเพียงใด ช้ำมาแค่ไหน สิ่งที่รู้ในจิตใจคือสุดท้ายในสักวันสิ่งนั้นจะผ่านแม้จะนานฉันเข้าใจก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้นจนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีทางให้ทุกทุกอย่าง ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ให้ความเจ็บช้ำมันตอกย้ำว่าธรรมดา สิ่งที่รู้เมื่ออยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและทุกข์นั้นเบาบางความสุขที่ตามหา ไม่เห็นด้วยสายตาคนอื่น น้ำตาปล่อยมันอย่าฝืน ฉันพร้อมจะฟื้นคืนมาใหม่ ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ก่อนชีวิตจะผ่านพ้ จนหมดเวลา พอได้รู้ว่าอยู่ตามหาจะมีทางให้ทุกทุกอย่าง ก่อนชีวิตจะอ่อนล้า ให้ความเจ็บช้ำตอกย้ำว่าธรรมดา สิ่งที่รู้เมื่ออยู่ตามหาจะมีวันที่ฟ้ากระจ่างและทุกข์นั้นเบาบางฟ้าสว่างเมื่อถึงเวลา
วันนี้นี่เราก็ ตั้งใจอย่างน้อยๆคือ มีแต้มกลับไป เราก็ทำได้สำเร็จเพียงแต่ว่ารูปเกมเนี่ยเราก็ก็น่าทั้งเสียดายเราก็มีโอกาสที่จะทำประตูที่สองได้ ถ้าเกิดประตูที่สองมาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะชนะแต่ก็ถือว่าเด็กก็ทำได้ดีเต็มที่แล้วล่ะ ได้หนึ่งคะแนนกลับไปซึ่งถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางคือช่วงนี้เด็กกำลังกำลังใจมีขึ้นมา ซึ่งนัดหน้านี่เล่นในบ้านเราก็ต้องพยายามเล่นอย่างเต็มที่ เราก็ต้องวางเป้าหมายคือให้ได้สามคะแนนให้ได้ ต้องขอบคุณแฟนบอลที่ให้กำลังใจด้วยดีมาโดยตลอดไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานะ ไหนที่ยากลำบากทีมก็ยังให้กำลังใจ ซึ่งตอนนี้นี่ทีมก็กำลังมีกำลังใจที่จะเล่น และผลงานก็เริ่มดีขึ้นมาก็อยากให้แฟนบอลไปให้กำลังใจกับนักฟุตบอลเยอะๆเพราะว่าการที่แฟนบอลไปให้กำลังใจเยอะนี่เด็กก็จะมีพลังในการ แข่งขันแล้วก็นำความสุขนำชัยชนะสู่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเชิญชวนกันไปชมมากๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ถือว่าได้ตามเป้านะครับ แล้วก็นักบอลมีวินัยต้องชมทีมร้อยเอ็ดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ผู้บริหารแฟนบอลแล้วก็นักบอลดีมากแล้วก็พี่ชื่นชมคำว่า team spirit teamwork แล้วก็เราทำงานหนักเพื่อได้แต้มกลับบ้านแล้วตอนนี้ขยับตารางมันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรามีสองเกมนอกบ้านในบ้านอีกทีหนึ่งเนี่ยอยากจะให้มอบไปหกแต้มกับแฟนบอล เราก็ไปดูกันปลายพฤษภาอีกทีว่าหกแต้มที่เราจะได้ในบ้านกับพิษณุโลกกับอยุธยาเนี่ยเราจะไปอยู่อันดับไหนนะครับฝากว่าแฟนบอลให้ช่วยกันสนับสนุนแบบนี้ต่อไปนะครับแล้วก็พี่พูดได้เลยว่าพี่มาที่นี่มีความสุข สนุกแล้วก็ happy มากครับ